พอแล้ว พอได้แล้ว ประเทศนี้มันจะไปทางไหนกันแน่ ทุกวันนี้ลืมตาตื่นขึ้นมาก็มีแต่ข่าวเดิมๆ คอร์รัปชัน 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 คนมันจะโง่ไปถึงไหนกัน ไอ้พวกนักการเมืองมันเอาเงินมาปาใส่หน้า ซื้อเสียง ซื้ออนาคต แล้วประชาชนก็รับ รับเงินเน่าๆนั้นไป ไม่เคยคิดเลยหรือไง ว่าเงินที่ได้มาเนี่ย มันคืออะไร มันคือยาพิษ พวกมันไม่ได้เข้าไปทำงานโว้ย ไม่ได้เข้าไปพัฒนาประเทศ มันเข้าไปทำธุรกิจ ธุรกิจส่วนตัว ธุรกิจครอบครัว อำนาจที่ได้ไป มันเอาไปต่อยอดผลประโยชน์ให้ตัวเอง ให้พวกพ้อง แล้วเงินที่ซื้อเสียงพวกแกไปน่ะ มันจะถูกถอนทุนคืนหมด พร้อมดอกเบี้ย พร้อมกำไรมหาศาล จากภาษีพวกแกเองนั่นแหละ จากอนาคตของลูกหลานพวกแกนั่นแหละ แล้วฉันจะทำยังไง ฉันจะไปบอกใคร ฉันจะไปตะโกนให้ใครได้ยิน ไม่มีทางออก ประเทศนี้มันเน่าเฟะจนหาทางออกไม่เจอแล้วจริงๆ